Believe the time is always forever and I always be here.
อ่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ เออวันนี้อยู่กับผมกับไอ้อ้วนไอ้อ้วนนะซึ่งตอนนี้ก็เออ วันนี้เราจะมาบวกปืนกัน แบบยาวๆแบบแจกรัวๆรัวๆกันเลยทีเดียวเริ่มกันนะครับ เอออันดับแรกนะเราต้องเช็คว่า ของที่เราจะมาบวกมีอะไรกันบ้างนะ ก็มีใบกระแตกร้อยห้าสิบ แล้วก็มี diamond มีตะกั่วมีเหล็กก้าก็รวมกันก็ไม่ถึงร้อยห้าสิบก็จะบวกกัน แบบแตกแตกแตกรัวๆเลยแล้วกันนะ ตอนนี้มีใบกันแตกอยู่ร้อยห้าสิบคือปืนผมตอนนี้บวกอยู่เขาเรียกว่า ตอนนี้บวกอยู่ยี่สิบนะผมจะบวกบวกดิกเกิลอย่างเดียวเลยตอนนี้บวกยี่สิบ ยี่สิบแล้วเราเราจะมาเช็คกันดูว่า ไอเขาไอ ใบกันแตกร้อยห้าสิบใบนี่มันจะช่วยให้เรา บวกได้ขนาดไหนนะโอเคละ โอเคก็บวกก่อนเลยแล้วกันนะก่อนที่จะตัดไปตอนท้ายๆนี่บวกบวกโชว์เลยนี่ เดี๋ยว กดตัวไหนบวกวะเออโอ้ยลืมมันประกาศแดง เอปุ๊บโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้สงสัยมันจะแตกรัวๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบก่อน อันนี้บวก ไอ้ นี่ติดนะติดนะติดนะนี่นะโอเคจะตัดคลิปไปตอนที่ แล้วก็แตกจะหมดแล้วนะโอเคครับผม อ่าเอาละครับคือ คือตอนนี้ผม ผมไม่บวกแล้วครับคือรู้สึกว่า ไอ้ รู้ <laughs> สึกว่าทั้งโอ้โดน โดนกวนประสาทมากเลยช่วงนี้ผมขออนุญาตหนีจากนี่ก่อนนะ คือตอนนี้ผมไม่บวกแล้วนะผมจะมาบวกว่างๆแล้วกันนะโดยที่ไม่อาจจะซึ่งเมื่อกี้ผมก็บวกไปใบหนึ่งนะใบหนึ่ง ใบหนึ่งก็เหลือร้อยสี่สิบเก้าใบนะก็ตอนนี้คืนผมก็ บวกยี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวผมว่างๆผมมาบวกแล้วกันผมโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะมาคลิปบวกปืน ไอ้แตกรัวๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะแต่ว่า มันพลาดไปแล้วคือโดนก่อกวนไปเล็กน้อยผมไม่อยู่แล้วไปแล้ว ผม กลับถิ่นฐานผมดีกว่า ปุ๊บนี่ นี่นะโอ้สวยมากเลยถนนแถวนี้ โอเคครับ อันนี้คือสนามบิน อ๋อว่าจะมาบวกปืนเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาบวกปืนครับว่าจะถึงห้าทุ่มค่อยนอนแล้ว ตอนนั้นก็ไม่ได้บวกนะ ไม่ได้บวกจริงๆนี่แหละก็ได้บวกใบเดียวแล้วก็โดนก่อกวนนะ ก็ไม่ใช่ว่าก่อกวนแบบ เดี๋ยวมันมีตำรวจนะเรา ส่วนมากเราจะไม่อยู่ใกล้ตำรวจเราระแวงตำรวจ เพราะว่าเรา พกสารเสพติดไปเยอะ นี่นะนี่ โดนยึดขึ้นมาแต่งานเข้า อันนี้ก็ต้องไปขอซื้อเข้ามา ซื้อกับใครวะจำไม่ได้วะ ซื้อซื้อกับใครวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำไม่ได้วะซื้อ อย่าบ้านะไม่รู้ลืมแล้วไม่รู้ก่อนเลย โอ้แกงนี้ จริง เอเคพี่หน่อยไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกพี่โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะโอ้มีซ้ำโอ้โห เย็ดแค่ทำไมปืนมัน ไอ้นี่มันไอดีโอ้มันเลเวลอย่างปืนมันน่าจะบวกเยอะเพราะว่าน่าจะเล่นนานแล้ว โอ้โหเสียฟอร์มหมดเลยเว้ย แย่แย่แย่ ว่ามันล็อกเป้าเลยมันยิงผมทีเดียวตายเลย หาอะไรทำที่สนุกกว่านี้เยอะ ตอนนี้ก็แก๊งผมก็ ไม่มี ก็ไม่ค่อยมีใครอยู่ก็อยู่คนเดียวเรื่องสกินไอ้อ้วนเนี่ยคิดถึงไอ้อ้วนมากเลยช่วงนี้ ทุกวันไอ้อ้วนจะมาชักว่าวใส่ลูกลูกนี้นะนี่ว่าวว่าว เรียกว่า ภาพนี้เป็นภาพประจำเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยชักทางเลยไอ้สัตว์เลย อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมอ่าอ่า โอ้ยเยี่ยมไปเลย พอแล้วอ้วนอ้วนอ้วนกูอายเขาเออไปดีกว่า ไปเลยครับ นี่คือตู้เสียบนะ ไปไหนดีครับ ไปไหนดี โอ้ หาอะไรทำดีครับท่านผู้ชม โอ้ยไม่มีอะไรทำเลยวะ เดี๋ยวเรา ไป เดี๋ยว เขาเรียกได้ว่าไป โอ้มีนี่ไอ้ ไอ้นี่มันแก๊ง ไอ้นี่กูจำมึงได้ กูจำมึงได้เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเออกูเกือบตายแล้วกูไปดีกว่ากูยิงกูตายไปสองคนเลย กูงานเข้ากูแล้วงานเข้ากูแล้วกูหนี เออ ไอ้สีชมพูเมื่อเมื่อกี้มันอยู่แก๊งเขียวนะผมผมจำมันได้ แต่มันสีแดงเป็นสีนี้มันมันจะชอบมันเขาเรียกว่ามันมันดักเกิดแก๊งผมตลอดเลย ไม่ ไม่รู้มันคือใครเลยจำมันไม่ได้เออจำมันได้จำชื่อมันได้แต่ไม่รู้ว่ามันคือใครนะไม่เคยเห็น นี่ กู กูกูกูไม่อยู่กับพวกมึงแล้วกูโหดเกินไปเก่งเลย ไปดีกว่าเว้ย รถ รถก็ลงไปกินรถไม่ได้ครับท่านผู้ชมมันแหลกครับโอ้โหกูสาห์ไปเตรียมรถแบบ กูจะมาถ่ายคลิปออกคลิปอย่างดีสรุปแหลกครับแหลกมากเลย ฝนฝน กูตกอู ฝน ไอ้พวกอะไรนี่ก็ลงไว้แหลกครับผมตัดสินใจไม่ลงกูลงแค่นี้แหละนี่นี่ตัวเกมของผมก็มีแค่นี้นะไม่มีอะไรบ้างนะนี่ ตัวเสริมนี่ ตัวเสริมหลายคนลงมันจะกด เอฟ หก แล้วเป็น สีขาวๆนะตัวอันนี้ผมลงไอ้ตัวนี้มา มันเลยเป็นสีนี้ เลยเป็นสีฟ้าอันนี้จริงมันมีหลายสีกว่านี้ แต่ผมเอาสีฟ้าผม มันมัน มันอะไรมันชินตาแล้ว โอเค ก็ว่า ไปสวนมนต์ดีกว่า <laughs> สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟนี้ก็ คงต้องไปสวดมนต์กันนะ ส่วนมากผมก็จะเล่นแต่เซิร์ฟนี้เพราะว่า ตามกูมาแบบ กูกูไม่อยู่แล้วเออบิดเด้อบิดแต่ละลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอตอนไหนบ้านนอกกู เดี๋ยวเราต้องไปดักซุ่มยิงมันดีกว่า เดี๋ยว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  เอ๊ะดีแล้ว กูไม่อยู่กับมันละ กูหนีดีกว่า ไม่ต้องตามมา มึงไม่ต้องตามกูมานะ กูหนีมึงเนาะ กูว่าจะไปสวดมนต์กูไม่ไปแล้วไปอันอื่นดีกว่า เออ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนเล่นสกินไอ้อ้วนนะ เดี๋ยวตีกาโชว์หนึ่งรอบว้ายชกโอ้โหโอ้โหลดลง เกือบไม่ยากที่หมาแล้วกู หาอะไรทำเกี้ยนหรือว่าโอ้ยมีอะไรทำเลยครับ คุณผู้ชมครับ ที่แรกว่าจะ stream สดอยู่นะคือ แต่ว่า เน็ตมันไม่อำนวยมันพอได้มันมัน ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบเอาไป stream ก็ฝนก็ตกด้วยโอ้ ก็หาอะไรทำแก้เซ็งไปก่อน ก็อัดไม่นานนะคลิปนี้ก็ไม่ไม่ถึงสิบนาที ทีแรกว่าจะไปบวกปืนด้วยแต่ว่า ทุกอย่างมันพัง โอ้เหยียบเหยียบเหยียบเปิดเออ เฮ้ยโอ้ใครมายิงกูนี่อู้จะยิงกูทำไม โอ้ บ้านเมืองทุกวันนี้เถื่อนมาอยู่เขาเรียกว่าอยู่แบบ โอ้เวลากูค้างกูบอกฝนตกกูทำไมต้องเป็นแบบนี้ฝนตกทีไรเน็ตกูเริ่มจะไปทุกที เฮ้ยเอาปืนดีวะเวลาค้างจนได้เออ เออ แย่แย่อุ้ยอุ้ยมาแล้วเฮ้ยทำไมไม่ค้างวะ ไปดีกว่าครับ มีการด่ากันเกิดขึ้นครับอูแก๊งไหนอยู่แก๊งไงอูมีการด่ากันแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจบคลิปที่หน้าอูดีกว่า เดี๋ยวไปเก็บไอ้พวกหน้าอูดีกว่า เขาเรียกว่า โอ้โหดูลีดลีดเยอะจริงเว้ย มีมีอยู่สี่คน แต่ละแก๊งก็จะแตกต่างกันไปนะครับ คือแก๊งผมนี่จะเป็นแก๊งที่ เรียกได้ว่าเป็น สุขุมนิดนึงนะคือ หัวหน้าแก๊งนี่จะ ไอ ไม่ไม่ไม่ชอบ ฆ่าล้างผลาญเท่าไหร่แต่ว่า ชอบแข่งรถแข่งอะไรไปประมาณนี้คือก็ว่าง่ายๆเลยคือเวลามันค้างนะคือคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เนี่ย โมโหแล้วโมโหโมโหเฮ้ยโมโห เวลาค้างครับท่านผู้ชมครับเวลาค้างครับ เวลาค้างเวลาค้าง เวลากูค้างเวลากูค้าง เอาไงดีวะ กูจะอัดต่อแต่เวลากูค้างเลยเดินกูขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้ เสียเลยนะแบบนี้โอ้ เสียมากเลยนะครับ